สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อมีงบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถซื้อเครื่องช่วยฟังเป็นรุ่นไหนดีนะคะ แล้วก็ซื้อรุ่นไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ งบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขอแนะนำเป็น Lantex ค่ะ รุ่น เจ เอส หนึ่งหนึ่งหก นะคะ กับ เจ เอส หนึ่งหนึ่งสาม เอ นะคะ ก็จะแนะนำเป็นสองรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าคุณคุณสมบัติก็ดีมากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคุณสมบัติของสองรุ่นนี้ค่ะ แตกต่างกันยังไงนะคะ เหมาะสำหรับคนหูตึงระดับไหน ความดังอยู่ที่กี่เดซิเบลนะคะ ปรับระดับเสียงได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เจ เอส หนึ่งหนึ่งหก ก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นใส่ในช่องหูนะคะ ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เดซิเบลค่ะ สามารถปรับระดับเสียงได้นะคะ ปรับระดับเสียงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ หมุนปรับได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนหูตึงน้อยไปจนถึงหูตึงปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่แล้วสามารถปกปิดการมองเห็นได้ค่ะ ส่วน เจ เอส หนึ่งหนึ่งสาม เอ นะคะ เป็นรุ่นคล้องหลังหูค่ะ ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบลนะคะ สามารถปรับระดับเสียงได้นะคะ สามารถปรับได้ สี่ ระดับค่ะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เหมาะสำหรับคนหูตึงน้อยไปถึงหูตึงรุนแรงเลยนะคะ ถ้าชอบพูดตะโกนเสียงดังนะคะ ก็คือขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เจ เอส หนึ่งหนึ่งสาม เอ ค่ะ ค่ะ หลังจากดูคลิปนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถซื้อเครื่องช่วยฟังได้นะคะ สองรุ่นนี้นะคะจะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ หากใครสนใจสามารถทักแชทเข้ามาสั่งสินค้าหรือโทร ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ได้เลยนะคะ